อะไรคือเหตุผลเบื้องหลังนะครับของการที่ Crypto เคอเรนซีนั้นโดยเฉพาะ Bitcoin เนี่ยปรับตัวร่วงแรงนะครับและวิกฤตที่เกิดขึ้นนะครับกับ Three Arrows Capital นั้นจะส่งผลกระทบอย่างไรความเชื่อมั่นของตลาดนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างตรวจสอบประเด็นนี้กันนะครับกับแหล่งข่าวท็อปฮิตของเรานะครับนักวิเคราะห์สินทรัพย์ดิจิทัลของ Bitkub Academy นะครับคุณนนท์ธนลภย์ปรีดามาโนชครับน้องนนท์สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับพี่เฟิร์น สวัสดีครับพี่วิทย์ด้วยครับ
สวัสดีครับ
ประเมินยังไงบ้างคะ การปรับลงรอบนี้นะคะ ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างเบรก เอ่อ หลายด้านที่ผ่านมาในอดีตพอสมควรนะคะ วิเคราะห์ยังไงบ้างคะ
ครับผมอ่ะก็การปรับลงของตลาด Crypto รอบนี้ก็ต้องบอกว่าปัจจัยเนี่ยมันมาจาก หนึ่งถึงสอง ปัจจัยหลักๆนะครับปัจจัยแรกเนี่ยก็ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละผมว่ามันเป็นภาพ macro ที่ตอนนี้กำลังถูกดูดสภาพคล่องกลับนะครับเฟดขึ้นดอกเบี้ยทำ คิว ที ต่างๆสินทรัพย์เสี่ยงโดนกันหมดนะครับ
อืม
Crypto อาจจะโดนหนักหน่อยเพราะว่าภาพของการลงทุนในตลาดนี้มีการเก็งกำไรค่อนข้างสูงนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยแรกโดนกันหมดทุกๆสินทรัพย์เสี่ยงนะครับส่วนปัจจัยที่สองเนี่ยผมว่ามันมีส่วนที่มีปัจจัยเฉพาะตัวในโลก
อืม
Crypto ด้วยนะครับ bubble ในโลก Crypto นะครับคือรอบก่อนๆเนี่ยอย่างปี สองพันสิบแปดเนี่ย bubble ที่แตกไปเนี่ยเป็น bubble ของยุค ไอ ซี โอ เนาะแห่กันมาระดมทุนนะครับแต่เอาจริงๆคือหลายๆโปรเจกต์ไม่ได้มี
อืม
use case สุดท้ายก็ระเบิดล้มหายตายจากไปนะครับแต่ bubble ในรอบนี้ครับมันมาจากการที่ในโลก DeFi อะไรเนี่ยมันเริ่มมี use case แล้วมีแพลตฟอร์ม
อืม
lending borrowing อะไรต่างๆนะครับมันเลยทำให้มีหลายๆแพลตฟอร์มเข้ามากู้เล่นแร่แปรธาตุในโลก DeFi เยอะนะครับพอตลาดกลับมาเป็นขาลงเนี่ยอันนี้เราก็เริ่มเห็น bubble แตกคือบริษัทที่โตเร็วๆหรือมีการ leverage สูงๆเนี่ยก็ถูก liquidate ไปเริ่มจะเป็นโดมิโนนะครับก็เริ่มมาตั้งแต่ Luna Terra แล้วที่เราเคยคุยกันไปเรื่องของ Death Spiral นะครับเราก็ตามมาด้วยอย่างแพลตฟอร์มที่พี่เฟิร์นเล่าเนี่ยอย่างตัว
ค่ะ
Celsius นะครับที่เขาปิดการถอนไปนะครับถ้าเราจะมาฉายภาพว่าเฮ้ยโดยข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมยกตัวอย่างแพลตฟอร์มแรกแล้วกันอย่างตัว Celsius ว่ามันมีปัญหาอะไรนะครับอาจจะเอาสไลด์ที่แชร์หน้าจอขึ้นนิดหนึ่งนะครับอย่างตัว
อืม
Celsius เนี่ยครับเขาเป็น Centralized Lending Protocol นะครับคือเป็นแพลตฟอร์มที่มีศูนย์กลางนะแต่เปิดให้คนเนี่ยฝากกับกู้ได้นะครับหมายความว่าคนเนี่ยสามารถเอา
อืม
Crypto เป็น สิบ สิบ asset เลยนะครับมาฝากและได้ผลตอบแทนต่อปีอย่าง Bitcoin นะครับได้ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอ พี วาย ต่อปีนะครับ Ethereum เนี่ยได้
อือฮึ
หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็นต้นนะครับทีนี้อันคือหน้าบ้านที่เราเห็นนักลงทุนฝากเงินและได้ดอกเบี้ย หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ต่อปีนะครับแต่โดยหลังบ้านเขาเนี่ยเขาฝากเงินรับเงินลูกค้ามาแล้วจะต้องจ่ายให้ลูกค้า หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาต้องหาวิธีการทำกำไรอะไรบางอย่างนะครับเพราะฉะนั้นหลังบ้านสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็เอาเงินของลูกค้าเนี่ยไปเล่นแร่แปรธาตุในโลก Crypto นะครับ
อืม
อ๋อ
ซึ่งเอาจริงๆเราอาจจะไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะนะอาจจะยาวนะครับมันจะเกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์ม Lido เกี่ยวข้องกับ เอส ที Ethereum ที่หลุด peg แต่โดยสรุปง่ายๆเลยเนี่ยเขาเอาเงินลูกค้าเนี่ยไปลงทุนและขาดทุนนะครับ
อืม
และในโลก DeFi เนี่ยทุกคนสามารถ track ธุรกรรมได้ผ่านบล็อกเชนอยู่แล้วทุกคนรู้ว่าเฮ้ยเซลเซียสคุณเอาเงินเราไปเนี่ยคุณขาดทุนอยู่นะทุกคนก็แห่กันถอนนะครับถอนเงินจนสภาพคล่องเขาเนี่ยมีไม่พอในการที่จะคืนเงินให้กับลูกค้ามันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเนี่ยปิดการถอนเพราะเขาเป็น centralized อยู่แล้วนี่สั่งอะไรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นสภาพตอนนี้ครับมันเป็นสภาพที่เฮ้ยถ้าทันทีที่เซลเซียสเปิดมาเนี่ยทุกคนแห่ถอนแน่นอนและเซลเซียสเนี่ย
อืม
อืมๆ
ไม่มีเงินเพียงพอในการจ่ายลูกค้านะครับผลที่ตามมาเนี่ยคนเลยกังวลว่าเซลเซียสเนี่ยจะ bank run หรือเปล่าจะล้มละลายหรือเปล่านะครับก็ต้องมาจับตาช่วงนี้แหละเขายังไม่เปิดให้ถอนเลยนะครับว่าเฮ้ยเขาสามารถหาเงินกู้ได้ทันไหมหา
อืม
external funding มาโปะได้ทันหรือเปล่านะครับเพราะถ้าไม่ทันเนี่ยแน่นอนสิ่งที่ตามมาคือเขาต้องขาย asset คืนเงินให้กับลูกค้านะครับมันจะตามมาด้วยการขาย
ค่ะ
Crypto มหาศาลเพื่อไถ่ถอนชำระหนี้ให้กับลูกค้านะครับเยอะขนาดไหนอย่างแค่ตัว Ethereum ที่มีปัญหาเนี่ยเขาถืออยู่หนึ่งล้าน Ethereum นะครับอันนี้คือเม็ดเงินที่เขาเนี่ยต้องขายทอดตลาดคืนเงินให้กับลูกค้าแล้วก็คนกังวลว่าจะเป็นโดมิโนว่าเฮ้ยเจ้านี้ล้มแล้วมันก็กดราคาลงมาแล้วคนที่เอาเงินไป lending ค้ำในแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยก็จะล้มหายตายจากเป็นโดมิโนโดมิโนไปในรอบนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นสองเหตุผลหลักๆ
อืม
macro factor กับหลายๆแพลตฟอร์มที่ leverage เยอะๆเนี่ยเริ่มระเบิดกันไปทีละคนทีละคนนะครับ
ค่ะ
ครับนนท์ครับสิ่งที่สำคัญมากๆของ Crypto เคอเรนซีทั่วๆไปนะครับรวมถึง Bitcoin กันด้วยเนี่ยก็เรื่องของความเชื่อมั่นนะครับซึ่งตอนนี้หลายคนมีความวิตกกังวลว่าพอมันร่วงลงมาต่ำกว่า
อืม
สองหมื่น นะครับแล้วก็ไปแตะประมาณ หมื่นแปดพัน หมื่นเจ็ดพัน แบบนี้เนี่ยมันเป็นการสั่นสะเทือนถึงแกนในจนกระทั่งอาจจะนำไปสู่การร่วงลงมาอย่างแรงหรือแม้กระทั่งการล่มสลายหรือไม่อย่างไรครับ
ถ้าล่มสลายเลยไหมเนี่ยผมว่ามองว่าช่วงนี้เป็นภาพของการคัดคนจริงมากกว่านะครับอย่างที่เขาเคยบอกถ้าน้ำลดเนี่ยเราจะเห็นว่าใครว่ายน้ำแก้ผ้าอยู่นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ไอ้แพลตฟอร์มที่เรียกว่าทำมาตามกระแสไม่ได้มี
โอ้ โอเค
use case จริงหรือว่าบริหารความเสี่ยงไม่พอเนี่ยไม่ดีพอเนี่ยก็ล้มหายตายจากไปนะครับแต่แพลตฟอร์มของคนจริงนวัตกรรมที่กำลังพัฒนาเนี่ยผมก็เห็นเขาก็เริ่มเห็นอะไรใหม่ๆนะอย่างเทรนด์
อืม
bull run รอบหน้าเนี่ยอาจจะเป็นเทรนด์ของ Layer สอง หรือ Cross Chain ก็ได้อาจจะมาคุยกัน session หน้านะครับแต่เทรนด์ต่างๆในโลก
อืม
Crypto เนี่ยก็ดำเนินต่อไปนะครับนวัตกรรมต่างๆผมก็เห็นพัฒนาอยู่นะครับมันเป็นภาพคัดคนจริงมากกว่าใคร leverage เยอะๆตายไปคนจริงก็อ่ะรอ
อืม
bull run รอบหน้ามาเจอกันนะครับ
ค่ะ
กับ กับถามว่าการปรับตัวลงรอบนี้ครับคือตลาดจะล่มสลายไปเลยไหมเนี่ยผมว่าไม่น่านะมันเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆถ้าเราเข้าใจ cycle ของโลก Crypto นะครับอาจจะเอาสไลด์ขึ้นมาอีกรอบนะครับผมชอบภาพนี้จากทางเพจ Stocker Day นะครับเขาทำมาค่อนข้างดีนะครับคือ cycle ของตลาด Crypto นะครับปรับตัวลง แปด สิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ก็ได้เราตอนนั้นเนี่ยปรับลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยขึ้นไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลงมา สองร้อย นะครับคนก็บอกว่าจบแล้วเพื่อน Crypto scam นะครับ Bitcoin scam นะครับมาปี สองพันสิบแปด คล้ายๆกันอันนี้ลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ลงมา สองพัน คล้ายๆกันคนก็บอก Crypto จบแล้วนะครับรอบนี้เนี่ยเรามาจาก
อืม
หกหมื่นแปดพัน นะครับลงมาแถวๆ สองหมื่น เนี่ยคือเป็นการปรับฐานประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับรอบก่อนๆเนี่ยที่ลง
อืม
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้คือแทบเป็นเรื่องปกติของ cycle Crypto เลยนะครับว่าเอ้ยมันปรับฐานแบบนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมว่ามันเอ้ยลงมาขนาดนี้ล้มหายตายจากเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ใช่ภาพนั้นมันเป็นธรรมชาติของโลก
อืม
อืม
Crypto ที่ขึ้นสุดลงสุดนะครับ
ค่ะแปลว่าเราต้องรอ halving ครั้งต่อไปอีกสองปีข้างหน้าหรือเปล่าตลาดถึงจะกลับมาเป็น bull run อีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็อาจจะเป็น long winter ไปก่อนในมุมของคุณนนท์เนี่ยค่ะ
ผมว่าทุกครั้งที่เขาปรับตัวลงมาลึกๆเนี่ยครับจะนานเพราะว่าอ่ะ
อืม
คือผมผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะปรับตัวลงถึงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าไปดูตามสถิตินะครับทุกๆครั้งที่ตลาดเนี่ยปรับฐานเกินระดับแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยการ recovery ของเขาเนี่ยครับจะใช้เวลาเป็นหลักร้อยวันเลยนะครับ หนึ่งถึงสาม ปีนะครับตามสถิติในอดีตรอบนี้เราไม่รู้เท่าไหร่นะครับแต่ทุกครั้งที่มันเป็นหนาวๆ
ค่ะ
Crypto Winter แบบนี้เป็นหลักปีนะครับเพราะฉะนั้นแบบเอ้ยขาแบบจะถัวเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ต้องรีบนะครับ
อืม
ดี ซี เอ อาจจะแบบแบ่งแบบไม่ไม่ต้องแบบทุกวันเว้นวันนะครับอาจจะเป็นรายเดือนเลยก็ได้นะครับว่า Crypto Winter มาทีเนี่ยมานานนะครับก็อาจจะใช่อย่างที่พี่เฟิร์นบอกรอ
อืม
Crypto Winter รอบหน้าหรืออาจจะจับตาประเด็นอ่ะเฟดถ้า คิว ที Momentum เริ่มแบบอ่าไม่ไม่ได้ร้ายแรงแล้ว Recession เราเฮ้ยไม่ไม่เจอหรอกนะกับเศรษฐกิจเริ่มกลับฟื้นไปก็มีโอกาสที่จะเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับ
ครับนนท์ครับไม่ถามคงไม่ได้เรื่องของสถานการณ์ที่ hedge fund อย่าง Three Arrows Capital เจออยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับมันจะส่งผลกระทบมากน้อยขนาดไหนต่อตลาด Crypto ในเวลานี้ครับ
ครับผมว่าถ้า Three Arrow Capital เนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่นะครับเพราะเขาเป็นเรียกว่า
อืม
Venture Capital ที่ถ้าขนาดไซส์นะครับคือเป็น Top ไฟว์ ของโลกคริปโตเลยนะครับ
โอ้
Asset ที่อยู่ในมือนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยที่ track ได้ในโลกบล็อกเชนนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์คือใหญ่มากๆนะครับแล้วแน่นอนการลงทุนของเขาเนี่ยเขาใช้ท่าการ
อืม
leverage ค่อนข้างเยอะนะครับก็เล่นแร่แปรธาตุเยอะแล้วก็หนึ่งในเหตุการณ์ที่โดนไปอย่างที่พี่วิทย์เล่าคือเขาไปลงทุนใน
อืมอืม อืม
Terra Luna ด้วยนะครับก็นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นที่เขาเริ่มขาดสภาพคล่องก็ Luna Terra แทบจะเป็นศูนย์นะครับมันก็ทำให้แพลตฟอร์มอื่นๆที่เขา leverage เยอะๆเนี่ยไป lending กู้ค้ำกู้ค้ำหลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยเริ่มจะเจอกับ margin call นะครับตอนนี้ก็อยู่ในสถานการณ์ที่เฮ้ยเงินไม่พอสภาพคล่องไม่พอนะครับแต่ผลกระทบเนี่ยอาจจะแตกต่างจากเซลเซียสนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตัว
อืม
Venture ตัว Three Arrow Capital Venture Capital รายนี้เนี่ยเขา เรียกว่ามีการลงทุนใน Seed Round ของ Altcoin หลายๆหลายๆโปรเจกต์
อืม
นะครับเขาเป็นต้นสายในหลายๆโปรเจกต์เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนกังวลเนี่ยคือโปรเจกต์พวกนี้ครับที่เขาเอาไปลงทุนเนี่ยอาจจะเอารูปภาพขึ้นมานะครับเวลาเขาขาดทุนเนี่ยเขาก็ต้องถอนเงินพวก altcoin ที่เคยไปลงทุน
อืม
นะครับไอ้โปรเจกต์พวกนี้น่ากลัวนะครับว่าจะโดน Three Arrow Capital เนี่ย dump ตลาดเพื่อเอาสภาพคล่องมาโปะตัว margin call ตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้อาจจะไม่ใช่แค่ Bitcoin Ethereum แล้ว altcoin ต่างๆที่เขาไปลงทุนเนี่ยมีโอกาสโดน dump อย่างรุนแรงถ้าปลดล็อกเหรียญขึ้นมานะครับอันนี้ก็อาจเป็นอีก
อืม
impact หนึ่งที่อาจจะเป็นโดมิโนหนึ่งในตลาดก็ได้นะครับแล้วพอ Three Arrow Capital ล้มเนี่ยคนก็เริ่มไปมองหาเจ้าหนี้เขาแล้วเช่น BlockFi ผมก็เริ่มเห็นมีข่าวมาแล้วว่าเอ้ยคนที่ปล่อยกู้ให้เขาเนี่ยจะล้มตามหรือเปล่าจากหนี้เสียก้อนนี้นะครับมันก็เป็นโดมิโนที่ตอนนี้เราต้องจับตาอย่างใกล้ชิดว่าเฮ้ยมันจะระเบิดลุกลามไปถึงแค่ไหนนะครับ
อืม แนะนำนักลงทุนยังไงดีคะ หรือทั้งคนที่อยู่ในตลาด Crypto นะคะ แล้วก็น่าจะมีคนกลุ่มหนึ่งต้องยอมรับว่านี้พูดตามตรงนะคะคุณนนท์ก็คือเขาก็ไม่สนับสนุน Crypto ตั้งแต่ต้นและตอนนี้ก็
อืม
อืม
ออกโรงกันมา ที่จะค่อนข้าง เอ่อ พูดถึงในเชิงลบมากขึ้น แล้วก็บอกนี่ไงเป็นการ confirm ว่าที่เขาคาดการไว้ถูกต้องแล้ว แล้วอยากมองประเด็นเหล่านี้ยังไงบ้างคะ
โอเคคือผมมองว่าโลก Crypto นะครับมันสวิงแรงเนาะคนรักแรงเกลียดแรงนะครับอย่างตอน Bitcoin อยู่ที่
อืม
หกหมื่น เหรียญเนี่ยคนบอกนวัตกรรมเปลี่ยนโลกนะครับแต่พอลงมา
อืม
สองหมื่น เนี่ยคนก็บอกว่าเอ้ยมันเป็นทฤษฎีของคนโง่ใช่ไหมครับ
อา อะ ฮะ
Fool Fool Theory อะไรต่างๆ Fool Game อะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้มันมันเป็นภาพว่า
ค่ะ Trader Flow
ราคาน่ะกำหนดมุมมองนะครับแต่
อืม
ถ้าย้อนกลับไปครับตอน Bitcoin อยู่แบบ สามพัน ขึ้นไป หกหมื่น ลงมา สองหมื่น เนี่ย
อืม
พื้นฐานไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับมีแต่มุมมองคนเนี่ยที่เปลี่ยนไปนะครับเพราะฉะนั้นคือผมมองว่าสมมติใครที่อยู่ในตลาด Crypto อยู่แล้วเจอ FUD พวกนี้เราลองแยก hate speech ออกไปนะครับเรามาตั้งใจศึกษาจริงๆในช่วงของตลาดหมีเนี่ยเป็นช่วงที่อ่ะเรามีโอกาสในการสะสมของ discount แล้วกันนะครับมีโอกาสได้เข้ามาศึกษาโลกแห่งความเป็นจริงนะครับก็อาจใช้เวลาตรงนี้ผมว่าเราสามารถเรียนรู้อะไรได้หลายๆอย่างนะครับก็ช่วงนี้ผมอย่างที่บอกคือไม่ต้องรีบเอาเงินทั้งหมดช้อนซื้อนะครับค่อยๆ ดี ซี เอ ไปนะครับอาจจะจัดกลยุทธ์แบบเป็นทีมฟุตบอลก็ได้นะครับอย่างที่ผมพูดบ่อยๆนะครับคือเวลาตลาดขาลงเนี่ยทีมฟุตบอลกลยุทธ์เนี่ยสำคัญนะครับอย่างกองหน้าเนี่ยมันคือเหรียญขนาดเล็กนะครับเหรียญพวกไว้แบบเราจะบุกพวก
อืม อาอาๆ
bull run จะมานะครับพวก altcoin ต่างๆกองกลางเนี่ยคือเหรียญกลางๆนะครับที่อาจขึ้นก็ได้ลงก็ได้เหรียญไม่ได้ใหญ่มากกองหลังเนี่ยคือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเป็นเหรียญขนาดใหญ่นะครับไว้ป้องกันตัวพอร์ตนะครับบนช่วงตลาดขาลงแบบนี้สิ่งที่เราควรจะเน้นถ้าเราจะถัวนะ อย่าไปถัว altcoin นะครับ ถัวเหรียญใหญ่ไว้ก่อนนะครับ เราควรจะเน้นเกมรับอย่างตัวอ่ะเหรียญใหญ่อย่าง
อืม
Bitcoin Ethereum ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ แค่ยกตัวอย่างให้ฟังอ่ะเพราะว่าอะไรพวกนี้ไอ้พวกเหรียญใหญ่เวลาตลาดขาลงนะครับ มันจะลงน้อยกว่าตลาดนะครับ พวก altcoin จะลงหนักมากเลยช่วงนี้นะครับ แต่พอตลาดกลับมาเป็นขาขึ้นช่วงต้นๆนะครับ เหรียญใหญ่จะมาก่อน เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเราจะ
อ๋อ
ดี ซี เอ เหรียญใดเหรียญหนึ่งเนี่ย ผมว่าโฟกัสที่เหรียญใหญ่เป็นหลักนะครับ แล้วไม่ต้องรีบ ค่อยๆ ดี ซี เอ ไป Winter น่าจะอยู่กับเราอีก อาจจะเป็นหลักปีตามสถิตินะครับ
อืม โอ้โหเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณนนท์มากนะครับที่มาแบ่งปันข้อมูลมากมายขอบคุณนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
ผมสวัสดีครับ
ครับนนท์ครับสวัสดีครับ
คุณนนท์นะคะ ธนาลภ ปรีดามาโนชนะคะ นักวิเคราะห์สินทรัพย์ดิจิทัลจาก Bitkub Academy ชัดเจนแล้วค่ะว่าจริงๆมีหลายปัจจัยนะคะ คือปัจจัยหลักที่ดึงสภาพคล่องออกจากทั้งระบบเลยก็คือตัว Macro Economy นะคะ ที่มีการขึ้นดอกเบี้ยเงินเฟ้อสูงนะคะ แล้วก็สงครามยืดเยื้อ แต่ว่ามีปัจจัยเฉพาะของ Crypto ด้วยเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว Celsius เอง Three Arrow ที่เป็น Venture Cap เองนะคะ ซึ่งก็กระทบกับภาพของบรรยากาศให้ Winter หรือว่าหน้าหนาวนะคะ ของส่วนตลาด Crypto น่าจะยาวพอสมควรนะคะ อย่างไรก็ตามมองว่าจริงๆตอนนี้พื้นฐานไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ตั้งแต่เดิมเลยไม่ว่าจะเป็น Bitcoin โดยเฉพาะ Bitcoin แล้วกันนะคะ ส่วน Altcoin อื่นก็ต้องยอมรับว่ามีความเสี่ยงมากกว่า ดังนั้นใครจะลงทุนอาจจะไม่ต้องรีบนะคะ เพราะว่ายังใช้เวลาที่ตลาดจะอยู่ในขาลงอีกนานหลักร้อยถึงพันวันนะคะ ก็คืออีกประมาณหนึ่งปีบวกลบเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะอยู่ในตลาดนี้ก็ต้องอดทนรอแล้วก็รอ halving รอบหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ อาจจะได้หันกัน rebound อีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะพี่วิทย์คะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ